ยังไม่ได้เฮลูกยางสาวไทยแพ้เกาหลีใต้ 1-3 ส่งท้ายสัปดาห์แรก การแข่งขันกีฬา volleyball หญิงเชนลีก 2024 สัปดาห์แรก ที่สนามกินาซิโอโดมาราคานาซินโยเมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคมโปรแกรมถ่ายทอดสด volleyball หญิงทีมชาติไทยสู้ศึกเนชั่นลีก 2024 volleyball หญิงทีมชาติไทยอันดับ 13 ของโลกลงสนามนัดสุดท้ายของสัปดาห์นี้พบกับทีมชาติเกาหลีใต้อันดับ 43 ของโลก ซึ่งทั้งสองทีมยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเกมนี้โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนจัดผู้เล่นลงสนามประกอบด้วยชัชชุอรโมกศรีธนชชาสุขสด วิภาวีศรีทอง หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันทีมณัฐนิชาใจแสนและปิยนุชแป้นน้อยตัวรับอิสระโดยพักพรพันธ์เกิดปราดที่มีอาการเจ็บนิ้วมือ ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมลูกยางหญิงไทยยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอพ่ายนักตบสาวแดนกิมจิไปได้ 1-3 เซตด้วยคะแนน 19-25 25-23 16-25 และ 18-25 ทำให้ 4 นัดในสัปดาห์แรกนี้ตบสาวไทยแพ้รวดส่วนเกาหลีใต้ปลดล็อกเฮนัดแรก โปรแกรมสัปดาห์ที่ 2 ณ มาเก๊าทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกันในวันอังคารที่ 28 พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 14:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ช่องทางออนไลน์ BUGABOO TV และ CH7 HD ทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันและทางเทอโอดิจิตอล